ทางสามแพร่ง บทประพันธ์วริษฐา โบราณว่ากันไว้ว่าตรงทางสามแพร่งผีแรงนัก จนไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ทางสามแพร่ง จะมีก็แต่พวกที่ตั้งข้าวปลาอาหารสำหรับให้พวกผีที่ไม่มีญาติได้กินเป็นทานกัน หรือจะมีบ้างก็พวกที่ไปทำพิธีสาปแช่งใครเขา เช่นเผาพริกเผาเกลือ ก็มักจะไปนั่งเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งกันที่ตรงนั้น เขาว่ามีวิญญาณรับรู้ และจะได้ช่วยมาเป็นพยานให้อีกด้วย แต่วิธีการสาปแช่งอย่างนี้ โบราณก็มีข้อห้ามไว้อีกด้วยเช่นกัน หากเขาไม่ผิด แต่ไปทำพิธีสาปแช่งเขานั้น มันก็จะเข้าถึงตัวคนที่ทำพิธีสาปแช่งเช่นกัน เมื่อไม่แน่ใจว่าตนเองไม่ใช่ผู้ที่ถูกต้อง แล้วก็อย่าได้คิดหรือทำเลย ก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละ ผีมันแรง ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น สำหรับเรื่องราวของทางสามแพร่งยังมีอีก ก็ในเมื่อที่ทางสามแพร่งยังมีพวกผีเร่ร่อนอาศัยอยู่ และพวกผีเร่ร่อนพวกนี้ ก็ต้องมีวันหมดสิ้นไปจากความเป็นผีเร่ร่อนด้วยเหมือนกัน แต่ก่อนที่ผีเร่ร่อนจะหมดสิ้นไปจากความเป็นผีเร่ร่อน และต้องไปผุดไปเกิดนั่น ผีเร่ร่อนก็ต้องรีบหาผู้ที่มาทำหน้าที่เป็นผีเร่ร่อนหรือผีทางสามแพร่งแทนตนเอง และนี่คือเรื่องราวของผีเร่ร่อนหรือผีทางสามแพร่ง ที่จะต้องมองหาผู้ที่มาทำหน้าที่แทนตนเอง ใครกันเล่าที่จะถึงคาด นายสรัญพงษ์ชายหนุ่มที่พ่อแม่หมายมั่นที่ให้เป็นนายแพทย์รักษาคน แต่กลับไปเอาดีทางแพทย์เหมือนกัน คือเป็นแพทย์รักษาสัตว์ ไม่ใช่รักษามนุษย์ นายสรัญพงษ์เมื่อเรียนจบหมอรักษาสัตว์มาแล้ว จึงเปิดคลินิกรักษาสัตว์ อยู่ใกล้ๆกับบ้านพ่อแม่ของเขานั่นเอง ขึ้นชื่อว่าแพทย์ อันที่จริงแล้วก็ต้องรักชีพของผู้อื่นมากยิ่งกว่ารักชีพของตนเอง แม้จะเป็นแพทย์สัตว์ ก็ต้องรักชีพสัตว์ให้มากๆ ไม่เห็นแก่เงิน ใครมีเงินมากก็จะช่วยรักษาให้เป็นอย่างดีและรอดพ้นจากความตาย แต่ในกรณีของนายสรัญพงษ์แล้ว เป็นหมอสัตว์ที่เห็นแก่เงินอย่างมาก อาจเป็นเพราะการที่ถูกปลูกฝังมาจากพ่อแม่ที่เห็นแก่ตัวของเขานั่นเอง โดยเฉพาะแม่ของเขา เงินกับชื่อเสียงคือพระเจ้า นายสรัญพงษ์จึงเป็นหมอสัตว์ที่เห็นแก่เงิน ใครมีเงินก็จะดูแลรักษาสัตว์ของคนคนนั้นเป็นอย่างดี แล้วในคืนหนึ่งยายจันก็ได้อุ้มเอาลูกแมวตัวเล็กๆมาพบกับนายสรัญพงษ์ มีเงินมาเท่าไหร่ ที่จะมาเป็นค่ารักษาลูกแมวตัวนี้น่ะ คำแรกที่นายสรัญพงษ์ถามยายจันก็ทำให้ยายจันถึงกับสะอึกพยายามกลั้นลมหายใจแล้วพูดเสียงอ่อยๆขึ้นมาว่า วันนี้ยังไม่มีเงินหรอกจ้าคุณหมอ แต่วันหน้าอีฉันก็จะไปรับจ้างทำงานและพยายามเก็บเงินมาให้คุณหมอจ้า ยายจันพยายามวิงวอนทั้งสีหน้าแววตาและน้ำเสียงทว่าคนใจร้ายคนใจดำอย่างนายสรัญพงษ์นั้นหรือที่จะมีความเมตตาต่อยายจันกับลูกแมว อุ้มลูกแมวแล้วกลับไปนอนฝันที่บ้านเอาเถิด เพราะคนอย่างนายสรัญพงษ์จะไม่มีเมตตาไม่ยอมรักษาสัตว์เลี้ยงให้ใครฟรีๆหรอกร่ำเรียนมาก็แทบตายพ่อแม่หมดเงินไปก็ตั้งเยอะเพียงแค่ค่ารักษาแมวไม่มากไม่มายในความรู้สึกของนายสรัญพงษ์ ยายจัน ยังให้ไม่ได้ เมื่อไม่มีเงินก็เชิญอุ้มลูกแมวกลับไปนอนรอความตายที่บ้านเถอะนะ นายสรัญพงษ์พูดเสียงเข้ม ดวงตาฉายแววโหดอย่างเต็มเปี่ยมในสองดวงตา ยายจันน้ำตารินไหลพยายามวิงวอนขอร้องให้นายสรัญพงษ์ช่วยเหลือชีวิตลูกแมวของแกแต่ก็ยังคงไร้ผลอีกเหมือนเคย ไป รีบพาลูกแมวออกไปให้พ้นหน้าร้านของฉันเสียที ฉันจะปิดร้านแล้ว นายสรัญพงษ์ตะคอกเสียงเข้มใบหน้าดุดันอีกทั้งยังเอื้อมมือไปปิดประตูร้านโดยที่ไม่ใส่ใจว่ายายจันกับลูกแมวจะเป็นอย่างไร เพราะยายจันไม่มีเงินเป็นค่ารักษาลูกแมวแม้แต่บาทเดียวยายจันจึงได้แต่คร่ำครวญ นายสรัญพงษ์จึงขับไล่ยายจันพร้อมลูกแมวกลับบ้านในคืนนั้น ยายจันจึงจำใจเดินอุ้มลูกแมว มาตามถนนเรื่อยๆน้ำตาแห่งความเวทนาที่เมต่อเจ้าลูกแมวยังคงอาบใบหน้าเหี่ยวๆของยายจัน และเมื่อเดินมาถึงทางสามแพร่งยายจันก็หยุดฝีเท้าลงกึกเพราะมีเสียงใครคนหนึ่งร้องทักขึ้นมาว่า พาแมวไปไหนมาหรือ น้ำเสียงที่แสนเยือกเย็น และชวนให้ขนลุกขนชัน ยายจันพยายามกวาดสายตามองไปรอบๆเพื่อที่จะมองหาต้นเสียงแต่ก็ไม่พบยายจันเริ่มใจคอไม่ดี พยายามที่จะขยับขาทั้งสองข้างก้าวไปเบื้องหน้าแต่ก็เหมือนกับว่ามีใครจับที่ขาทั้งสองข้างของยายจันให้ตรึงหยุดนิ่งอยู่กับที่ ยายจันอยากจะร้องไห้ก็ร้องไม่ออก อยากจะตะโกนส่งเสียงร้องเรียกหาคนช่วย แต่ก็ไม่อาจที่จะทำได้ทำได้เพียงปากงาบพงาบอยู่เช่นนั้น เสียงก็ไม่ออกอีกเหมือนเคยจวบจนกระทั่งเสียงนั้นก็ได้ดังขึ้นมาอีก ถามว่าจะพาแมวไปไหนเหรอ ดูท่าทางเหมือนว่าจะไม่รอดแล้วนะ ฝังมันไว้ที่นี่เถอะ ที่ทางสามแพร่งนี่ละ ข้าจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที เป็นเสียงของชายชราที่ยานคางเยือกเย็น ชวนขนลุกยายจันยิ่งแน่ใจมากยิ่งขึ้นว่า จะต้องเป็นเสียงของผี ขาเจ้ากรรมของยายจันก็ยังคงชานิ่ง ไม่อาจที่จะขยับได้เหมือนเคย ยายจันจึงพยายามรวบรวมความกล้าที่จะพูดกับเสียงชายชราอันลี้ลับผู้นั้นเพราะรู้ตัวแล้วว่าหากไม่พูดกับชายชราผู้นั้นยายจันก็คงจะต้องถูกตรึงอยู่กับที่อย่างนี้ไปจนเช้า หรือจนฝ่าจะมีผู้คนมาพบเห็น แล้วเวลาค่ำคืนอย่างนี้ใครกันเล่าที่จะเดินมาพบกับยายจันได้อย่างง่ายๆท่านเป็นใครกันหรือคะ ยายจันถามเสียงสั่นๆกลัวๆใบหน้าเลิกลักปากสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว ข้าก็ผีเฝ้าทางสามแพร่งนี่แหละ ถึงเวลาของข้าที่ได้เกิดนานแล้ว แต่ข้าก็ยังมองหาผู้ที่มาทำหน้าที่ เฝ้าทางสามแพร่งแทนข้าไม่ได้สักที ข้าก็เลยต้องจำใจอยู่เฝ้าไปอย่างนี้ ขอลูกแมวของเอ็งให้ข้าเถิดนะ ฝังมันไว้ที่นี่ข้าจะได้ไปเกิดเสียที เสียงวิญญาณชายชรายังคงวินวอนด้วยน้ำเสียงอันเยือกเย็นและยานคาง เพียงแค่เสียงเยือกเย็นก็ชวนขนลุกขนพองมากพอแล้ว แต่นี่ยังจะเสียงยานคางเสียอีก และยังแถมมีเสียงสุนัขที่ไหนก็ไม่รู้ ที่ได้พากันมายืนโก่งคอหอนรับกันเป็นช่วงๆราวกับว่าเป็นวงดนตรีวงใหญ่สักวงหนึ่ง ยายจันก้มมองลูกแมวที่อุ้มมาด้วยใจเวทนา มันยังมีลมหายใจอยู่ แม้ว่าลมหายใจนั้นจะเหลือน้อยเต็มที แต่หากจะให้ยายจันฝังมันทั้งเป็นอย่างนี้ ยายจันก็คงไม่ใจดำพอ แต่มันยังไม่ตายนี่ มันยังมีลมหายใจอยู่ ฝังมันทั้งเป็นก็เหมือนกับฆ่ามันให้ตายเสียเลย ยายจันพยายามรวบรวมความกล้าต่อปากต่อคำกับผีถึงปากเก่งแต่ขาทั้งสองข้างมันสั่นๆ เหมือนกับว่าขาทั้งสองข้างไม่มีเรี่ยวแรง และจะพาล้มลงเสียให้ได้ พูดกับผีหรือวิญญาณชายชราทั้งที่ยังไม่ทันเห็นหน้ามีเพียงเสียงที่ยานคางและเยือกเย็นกับเสียงสุนัขบริเวณนั้นที่กำลังโก่งคอประสานเสียงเห่าหอนกัน อยู่ไม่ห่างจากยายจัน ฝังเถิดยายจัน เพราะถึงอย่างไรมันก็ต้องตายอยู่ดีฝังเถอะฝัง เสียงวิญญาณชายชรายังคงวินวอนอย่างโหยหวน แต่มันยังไม่ตายนะ ยายจันยังคงเถียงต่อแต่ก็เถียงได้เพียงเท่านั้นยายจันก็ต้องหุบปากลงแทบไม่ทันเพราะเสียงของชายชรานั้นได้ดังสนั่นขึ้นมาอย่างมีโมโห หรือมึงจะตายแทนแมวของมึง เอาสิ เมื่อคิด จะลองดีกับกูก็เอา ยายจันถึงกับยืนขาสั่นหายใจไม่ทั่วท้อง ฉี่แทบลาดเพราะเสียงของชายชราฟังดุดันน่ากลัวมากยิ่งขึ้นน่ากลัวจนยายจันแทบลืมลมหายใจของตัวเอง พลันสายฝนก็ได้โปรยลงมาที่ร่างของยายจันกับเจ้าลูกแมวคล้ายจงใจให้ลูกแมวต้องตายจากไปเสียจริงๆแล้วจากนั้นก็มีเสียงหัวเราะอันเยือกเย็นอย่างโหยหวนของชายชราผู้นั้นดังขึ้นมาอีก ลูกแมวของเอ็งนั่นมันกำลังจะตาย มันกำลังจะตายแล้ว เอ็งจัดการเตรียมฝังร่างของมันไว้ตรงที่ทางสามแพร่งนี่ละ และเอ็งก็ไม่ต้องห่วงใยอะไรกับมันหรอกนะ เจ้าลูกแมวของเอ็งมันจะอยู่ที่นี่เป็นผีแมว เฝ้าทางสามแพร่งที่นี่ไม่นานหรอกนะเพราะจะมีคนมาทำหน้าที่แทนมัน สิ้นเสียงจากชายชราพันสายฝนที่กำลังโปรยปลายลงมานั้นก็หยุดกระทันหัน ยายจันก็มองดูเจ้าลูกแมวบัดนี้มันได้ตายจากยายจันไปแล้วจริงๆไม่มีแม้ลมหายใจที่เหลือน้อยนิดของมัน ยายจันถึงกับร้องไห้โฮสงสารเจ้าลูกแมวเจียนใจแทบขาด ลูกแมวมันตายแล้วฝังมันไว้ตรงทางสามแพร่งนี่แหละ เสียงของวิญญาณชายชราเอ่ยขึ้นมาอีก เมื่อจนหนทางที่จะได้ชีวิตของเจ้าลูกแมวน้อยกลับคืนมายายจันจึงจำใจกระทำตามที่วิญญาณชายชราบอก ฝนตกลงมาอย่างนี้ดินจึงอ่อนนุ่ม ถึงไม่มีจอบก็ยังสามารถที่จะใช้มือตะกุยดินให้เป็นหลุมพอที่จะฝังร่างของเจ้าแมวน้อยของยายจันได้ ยายจันจึงวางร่างอันไร้ลมหายใจของเจ้าลูกแมวน้อยไว้ข้างกายแล้วจัดการขุดหลุมฝังร่างมัน เมื่อฝังร่างเจ้าลูกแมวแล้วยายจันก็เดินกลับบ้านด้วยหยาดน้ำตาที่นองกับใบหน้า ขณะที่เดินกลับบ้านนั้นรถเก๋งของนายสรัญพงษ์ใจชั่ว ก็ได้ขับรถปาดหน้ายายจันไป โดยที่จะไม่คิดจอดรถรับคนแก่ซ้ำยังแกล้งขับรถเหยียบไปที่มีน้ำขังอยู่ตามหลุมเล็กๆข้างถนน จนเนื้อตัวของยายจันต้องเปียกปอนไปด้วยน้ำ ยายจันไม่อยากจะใส่ใจ เพราะมัวแต่ครุ่นคิดถึงแต่เรื่องเจ้าลูกแมวของแกที่ต้องตายจากไป ทั้งที่แกเองก็พยายามช่วยเหลือมันอย่างสุดกำลัง แต่เป็นเพราะยายจันไม่มีเงินเป็นค่ารักษาเจ้าลูกแมวหรอก มันจึงต้องมานอนตายอย่างน่าสมเพชเช่นนี้แต่หากนายสรัญพงษ์จะมีใจเมตตาสักนิด ยอมรักษาเจ้าลูกแมวโดยที่ยังไม่ทันคิดเงินกับยายจันในเวลานี้ รักษาชีวิตเจ้าลูกแมวก่อน แล้วให้ยายจันพยายามทำงานหาเงินเก็บมาสักพักหนึ่งเพื่อมันค่ารักษาเจ้าแมว ชีวิตของเจ้าลูกแมวน้อยก็คงไม่จากยายจันไปอย่างน่าสมเพชเวทนายิ่งนี้ ยิ่งคิดก็ยิ่งเศร้าใจ ยิ่งเศร้าใจน้ำตาก็ยิ่งไหลรินออกมา เป็นเวลาเกือบ2 เดือนแล้ว ที่เจ้าลูกแมวต้องตายจากยายจันไป แต่ใจของยายจันก็ยังคงหม่นเศร้าอยู่ แม้กระทั่งเวลาที่นั่งกินข้าวอยู่กับลูกๆหลานๆยายจันก็ยังอดที่จะนั่งร้องไห้ไม่ได้ หวนคิดไปถึงเจ้าลูกแมว หากมันยังอยู่ มันก็คงเคล้าคลออยู่ไม่ห่างตัวของยายจันเลย กินข้าวกินปลาบ้างเถอะเจ้าแม่ เจ้าลูกแมวมันก็จากไปอย่างสบายแล้วนะจ๊ะ เสียงของอ้อมลูกสาวของยายจันปลอบขึ้น ยายจันส่ายหน้าไปมาอย่างเศร้าๆ แม่อดที่จะคิดถึงเจ้าลูกแมว มันไม่ได้นะอ้อมเอ้ย ยายจันบอกเสียงอ่อนเศร้าดุจเดียวกับใบหน้า กินข้าวสักนิดเถอะนะจ๊ะแม่ เดี๋ยวก็เกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาซะอีก อ้อมพยายามชักชวนให้ยายจันกินข้าว แต่ยังไม่ทันที่ยายจันจะกล่าวอะไรขึ้นมา พลันเสียงฝีเท้าของใครคนหนึ่งก็ได้วิ่งเข้ามาในบ้านของยายจันด้วยใบหน้าที่ตื่นตระหนกตกใจ ยายยายยายเร็วเร็วยายยายไอ้หมอใจสัตว์มันตายแล้ว เจ้าโอหลานชายของยายจันนั่นเองที่วิ่งหน้าตั้งเข้ามาหายายจันและไอ้หมอใจสัตว์นั่นแม้นเจ้าโอจะไม่เอ่ยว่าเป็นใครออกมาอย่างตรงๆแต่ยายจันก็ยังรู้ดี นายสรัญพงษ์หมอสัตว์ใจร้ายคนนั้น ยายจันนึกสะใจอยู่ครู่หนึ่งแล้วด้วยจิตใต้สำนึกที่ดียายจันก็เกิดเวทนาต่อนายสรัญพงษ์ขึ้นมาจึงอดใจไม่ได้ที่จะถามหาสาเหตุการตายของนายสรัญพงษ์ มันเป็นอะไรตายหรือว่าไอโอ มันขับรถไปชนกับต้นไม้ที่ทางสามแพร่งนะยายแต่ชาวบ้านเขาพูดกันว่าผีที่อาศัยอยู่ตรงทางสามแพร่งจะไปเกิดแล้ว ไอ้หมอใจชั่วมันจะต้องไปทำหน้าที่แทนผีทางสามแพร่ง ที่จะต้องไปเกิดนะยาย เจ้าโอบอกตามที่มีเสียงชาวบ้านพูดคุยกันยายจันจึงยกมือขึ้นพนมไหว้ ใจก็หวนคิดไปถึงคำพูดของวิญญาณชายชราผู้นั้น จะต้องมีผู้มาทำหน้าที่แทนเจ้าลูกแมวของยายจันนี่ก็แสดงว่า เจ้าลูกแมวของยายจันกำลังจะไปเกิดแล้วและส่วนนายสรัญพงศ์ก็ต้องทำหน้าที่แทนเจ้าลูกแมวของยายจันยายจันยิ้มอย่างเต็มหน้าและตักข้าวเคี้ยวตุ้ยๆอย่างอร่อยอร่อย จนลูกๆหลานๆพากันหันมามองดูยายจันเป็นจุดเดียว ยายจันรู้ถึงสายตาของลูกๆหลานๆทุกๆคนได้เป็นอย่างดี ก็คงจะพากันงงสินะที่จู่ๆยายจันก็เกิดกินข้าวกินปลาขึ้นมาได้ ก็เพราะความห่วงใยที่มีต่อดวงวิญญาณเจ้าลูกแมวมันหมดสิ้นไปแล้ว วิญญาณเจ้าลูกแมวก็คงไปเกิดเป็นคนเพื่อที่เจ้าลูกแมวจะได้มีโอกาสทำบุญไม่มีจิตใจที่ชั่วร้ายเหมือนกับนายสรัญพงษ์ แม่กินข้าวได้แล้วหรือจ๊ะแม่ไม่คิดถึงเจ้าลูกแมวแล้วใช่ไหมจ๊ะ อ้อมสงสัยจึงถามยายจัน เจ้าลูกแมวมันไปเกิดแล้วเพราะมีคนตายทับที่มันแล้วมีคนไปทำหน้าที่แทนมันแล้วแม่สบายใจแล้วละ พูดจบยายจันก็ตักข้าวคำโตๆใส่ปากเคี้ยวข้าวไปก็ยิ้มไปลูกๆหลานๆงงแต่ก็ไม่มีใครกล้าซักถามอะไรอีก เพียงรู้ว่ายายจันเลิกเศร้าใจกับเรื่องเจ้าลูกแมวก็เป็นที่พอใจแล้ว สำหรับเรื่องที่นายสรัญพงศ์ ต้องมาทำหน้าที่เฝ้าทางสามแพร่งแทนเจ้าลูกแมวจึงเป็นความลับสืบไปโดยที่ยายจัน ก็จะเก็บไว้กับตัวของแกเองจนถึงวันสิ้นชีพนั่นแหละ จบแล้วค่ะทางสามแพร่ง